เบเทอร์บิเยฟ บิวอลผู้ชนะจะมีทางเลือกอีกมากมาย โดยล่าสุดนั้นศึกรีแมตช์ระหว่างอาเธอร์ บิเทอร์บิเยฟแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทกับทางดิมิทรี บิวอลในวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ที่ริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย จะเป็นไฟท์ที่คัดเลือกว่าใครจะเป็นราชาในพิกัด 175 ปอนด์และหลังจากนั้นผู้ชนะจะไปต่ออย่างไร ยังไม่แน่นอน เนื่องจากมีความเป็นไปได้ที่ทางบิวอลจะชนะ และทำให้เบเทอร์บิเยฟขอชกในไฟท์ที่ 3 หลังจากเขาเคยชนะมาแล้วในไฟท์แรก ด้วยคะแนนเอกฉันท์เมื่อเดือนตุลาคม และตัวเลือกก็มีอีกมากมายเหลือเฟือ จนทำให้ผู้เกี่ยวข้องในศึกนี้ถึงกับกล่าวว่ามันจะเป็นปัญหาต่อไป ซึ่งปัจจุบันผู้ที่คู่ควรแก่การขึ้นสังเวียนมากที่สุด คืออดีตแชมป์เฉพาะกาลในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทอย่างเดวิดเบนาบิเดสที่ถูกยืนยันมาจากมาริซิโอ สุไรมานประธานของ WBC ในให้สัมภาษณ์กับ Boxing Scene เมื่อวันอังคารว่าเดวิดเบนาบิเดสคือผู้ที่จะชกในไฟต์บังคับคนต่อไปของผู้ชนะทันที และข้อมูลนี้ก็ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะมาหลายเดือนแล้ว ส่วนทาง IBF ก็ได้มีการออกคำสั่งให้เบเทบิเยฟเจรจาจัดไฟต์กับทางไมเคิลไอเฟตนักชกจากเยอรมนีที่มีการเลื่อนมาจากปีที่แล้ว ส่วนทาง WBO ก็เช่นกัน ก็กำลังจะมีการชกตัดเชือกเพื่อหาผู้ท้าชิงในไฟต์บังคับอยู่เหมือนกันนั่นเอง